มีการเปลี่ยนแปลงวันในการโอนเงินเล็กน้อยนะครับฟังจดหรือเซฟดีๆนะครับใช้อันนี้ไม่ใช้อันเก่านะครับเริ่มตั้งแต่บัตรคนจนครับบัตรคนจนที่ได้โครงการเราชนะ2,000บาทนะครับเงินจะโอนให้ครั้งแรกคือวันศุกร์ที่21พฤษภาคมและศุกร์ที่28พฤษภาคมครับส่วนเราชนะที่โอนผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับ เงินโอนให้1,000บาทแรกคือพฤหัสที่2ี่พฤษภาคมและพฤหัสที่2ี่พฤษภาคมครับส่วนม3 3เราลักกันนะครับเงินโอนให้เปลี่ยนเป็นวันจันทร์นะครับก้อนแรก1,000บาทโอนให้จันทร์ที่24พฤษภาคมและจันทร์ที่31พฤษภาคมนะครับใช้อันนี้นะครับอย่าใช้อันเก่านะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีการไปหาลือกันใหม่นะครับกับสาภาพัฒน์กับกรุงไทยนะครับการโอน3กลุ่มนี้จะทำให้ โอนเงินได้ง่ายขึ้นและกระจายกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับจะเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอวันอังคารที่11นี้นะครับใช้อันนี้นะตัวเองอย่าไปใช้อันหลังนะ